สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน channel ผมนะครับ ที่ไม่ได้คลิปมานานเกี่ยวกับเกมนะครับ หายไปนาน และผมก็มาเล่น12หางครับ ตัวที่ผมเล่นคือวานนะครับ มี12ตัว ในด่าน3-4นะครับ เป็น skill ของวานครับ ผมก็ตามนี้ครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเลยหรอกครับ แค่พอไปได้ ไอ้2ดาวก็คือลองกิวนะครับ วานจะมีให้เลือกสองทุกตัวจะมีให้เลือก2สายครับ ถ้าเป็นสายวานก็คือวานแรกจะเป็นวานกุ้ง วานที่2จะเป็นวานฉลาม skill สายซีจะได้เวล55ขึ้นครับ จะได้ทีละ5เวล 5เวลจะได้1 skill ครับ อันนี้คือคนในกิลด์โมเบลกับผมอันนั้นเลยบอกออกแบบ แล้วแต่คนเล่นครับ เกมนี้มีตั้งหลายตัว คล้ายๆแร็กนาร็อกแต่ไม่ใช่ คนละแบบกัน มีถึง 12/8 นะครับ ด่านถึง 12/8 แล้วก็มีบอสจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็มีพวกอารีนาอะไรพวกนั้นนะครับ อธิบายน่าจะไม่หนุกไปดูเองดีกว่า ไปเล่นเองดีกว่า น่าจะหนุกกว่าครับ skill จะมี2ด้านนะให้เราเลือก ให้เราลาก skill มาใส่ครับ แล้วก็จะมี skill ชาร์จ ถ้าเป็นชาร์จของมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาจะกลายเป็น0และเกมนี้ก็มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยครับ มีสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงที่ตามคอยหลังครับ นี่ที่คุณเห็นเป็นตัวสีเขียวคือมูโป้คาราวาน ตัวที่ใช้ที่สุดในเกมก็คือจะเป็นวานครับ บอกไว้ที่นี่เลย เรามาก็เป็นใบ ชุดที่สวมใส่มันต้องเป็นยศนี้นะครับยศมา เนี่ยอันนี้จะถ้ายศของผมนะครับจะต้องเป็นยศมงกุฎ 20,300 ได้ครับยศนี้ ใส่ได้ทุกเวลขอแค่มียศนี้ก็พอ แต่ RP ก็เก็บยากครับ โอ้ยที่นี่เลย ถ้าปกติก็ต้องไปซื้อที่เมืองแสงครับ ปกติเลยนะครับ แล้วตอนนี้จะมีอยู่2เซิร์ฟนะแต่ตอนนี้รวมเซิร์ฟกันไปแล้ว คือแครอทกับโมเปีย เดี๋ยวว่าผมจะไป PVP ให้ดูด้วย ซับมารับมา กินเลือดก่อน โอเค Mission complete ถ้าเป็นปกติก็หาอันนี้มา จะไป PVP ด้วยกัน ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเล่นเป็นอะไรเยอะกับผมมีเทคนิคกับผมก็แนะนำผมได้ ในข้างล่าง ก็เปล่าก็เปล่า เอาใบ63ครับ มา63กับใบ63มันเป็นชุดเล็บนะครับเป็นสามารถเอาชุดแฟนของข้าให้เอาชุดเราอะเป็นเล็บกับชุดอื่นแล้วก็ยัดได้ครับ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็คุณก็ไปเสิร์ชวิธีเล็บคืออะไรยัดคืออะไรครับ ผมอธิบายได้ไม่มาก มาพลาทำไรใบซันทำไร ใบอะไรใบอะไรใบวาหรือใบกะลา อุ้ยล้มเอากำไอ้กำ เกาะพลาย นี่คือสัตว์อย่างหนึ่งครับ สัตว์ที่ตีแรง คล้ายๆควายครับ ทิ้งครั้ง อีไปใกล้ๆโอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด ไปอย่านะ ชนะไปได้อย่างง่ายดาย ไม่ง่ายครับยากเอ้ยปานกลางกลางระดับนี้ก็งั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดคลิปดูแล้วกัน ในคอมแต่ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าเพราะมันอาจจะแหลก หมวกแมลง ตัง ในเกม12หางก็หายากอยู่พอสมควร โอ้ยอย่าลิงกดโอ้ วาน70กดอ้าวฟาดกับวานครับไปตัวเราจะดูก็ดูตัวนี้ครับชื่อของมันจะอยู่ตรงนี้ ก็เป็นตัวเลย ตัวมันก่อน วานน่าจะเป็นชุดเล็บเอ้ยชุด60มั้งครับ โรบิน นี่ น่าจะเป็นวานฉลามโบราณ ทลายก็ อุ้ยกำ บางเคสัก ฉลามฉลามยา โอ้ย แลกคือชีวิต อุ้ยกำโอ้ยกำครับ ประมาณ70 พีกับหมา หมาชนะยากอยู่แล้วครับ วันมันขี้โกงครับ โอ้ย อุ้ยกำ โอ้ยแพ้ ขอโทษนะครับ วันนี้อาจจะต้องจบคลิปสำหรับวันนี้ให้คนไปกินข้าวไปก่อนนะครับถ้าผมอัดคลิปอีกผมจัดคลิปใหม่ครับ ถ้าคนติดตามก็ มาดูในช่องผมเยอะๆสมัครฝากกดใต้ description ตรงนี้หรือว่าเม้นข้างล่างหรือไม่ก็กด สมัครหรือใช่กดเลย